ป้าแตนเขาถ่ายคุณอยู่ป้าเขาไปถ่าย
นี่คือ นักเรียนจ้านักเรียนมาแต่บ้านเลยเด้
เข้าห้องน้ำ
นักเรียนมาแต่บ้านไหนจ้า
ว่างไรแท้
นักเรียนมาแต่บ้านไหนจ้า
ตัวจริงเสียงจริง
อ่า
พออยากเห็นตัวสารวัตรไอ้ล่ะ
บ่อยู่แล้ว ไม่ได้มาแล้ว
นัก นักเรียนมาแต่มาแต่ใส่อันนี้นะ ครู่มาแต่ใส่คะ
ร้อยเอ็ดค่ะ
ลายน้อง
ฮะ
ลายลายน้อง
โอ้โอ้โอ้บ่ นักเรียนมา คณะศึกษาบ่
แสดงว่าโอ้คุณแม่ไว้เสียงนี่เกิด
เชียงขวัญเรียนมาจากบ้านดอนแดง
บ้านดอนแดงมาสองหมู่บ้าน
บ้านดอนแดง
ครับผม
เออ
ดอนแดงอำเภอเชียงขวัญ
อ๋อดอนแดงอำเภอเชียงขวัญ จังหวัด
ร้อยเอ็ด
อ๋อร้อยเอ็ดจ้าจ้า ดอนแดงอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดเด็กๆพาเด็กๆมาเที่ยวบ้านลุงพลค่ะ อ๋อเด็กๆอยากจะเห็นบ้านลุงพลเป็นไงเด็กๆมาเห็นบ้านลุงพลแล้วเป็นไงถ่ายรูปสิลูก เออ ตื่นเต้นไหมลูกเห็นบ้านลุงพลแล้วตื่นเต้นไหม เออ ถ่ายรูปเลย ถ่ายรูปกับรูปบ้านรูปรูปลุงพลมี
ไปเมื่อกี้
ลุงพลไปเมื่อกี้นี้ เด็กๆก็ตื่นเต้นค่ะ มาจาก
อำเภอเชียงขวัญ
อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดอุ
ร้อยเอ็ด
อ๋อจังหวัดร้อยเอ็ดโอ้ยอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นอำเภอเล็กๆอ๋อ จ้า มาด้วยมาเรื่องอะไรอะไรนี่มาแบบทัศน
ทัศนศึกษา
อ๋อมาทัศนศึกษานำเที่ยว จ้า เด็กก็ตื่นเต้นมากค่ะ จ้า เด็กตื่นเต้นมีอาจารย์ ท่านอาจารย์ท่านนี้นำด้วย
ก่อนว่าเป็นผอ
ค่ะ จ้า
เป็นประธานคณะกรรมการการศึกษา
อ๋อ
จ้า
การศึกษาของโรงเรียนนี้
อ่า
ครับ คณะกรรมการมีกี่คนครับที่โรงเรียน
มันทั้งหมดมันเก้าคนแต่เขาไม่ได้มาด้วยติดภาระ
คนเดียว ครับ
ติดธุระติดภารกิจอย่าง
เด็กก็พากันถ่ายรูปยกใหญ่เลยค่ะ
เป็นผู้นำชุมชนที่นั่นด้วยนะ
ร่าเริงแจ่มใสค่ะ ดีใจที่ได้มามาบ้านลุงพล มาทัศนศึกษาที่ไหน บ้านลุงพลดีไหม สนุกไหม จ้า เด็กบอกสนุกค่ะ จ้า จ้าสวัสดีจ้าหนู
ใช่เราบอลรถทัวร์น่ะ
ยังไม่ถ่ายค่ะ ไปถ่ายรถทัวร์อ๋อจ้าจ้าจ้า
มา
สักห้าสิบเก้าอะไรประมาณเนี้ย
ครับผม
เอ้า
รถทัวร์ด้วยเหรอ
ว่าต้นไปสไลด์ทัวร์ให้เรามา
ไม่รู้สิ
ฮะ ต้นนี้
ไม่รู้สิ นี่หรือรถทัวร์คันนี้ อ๋อ มาโดยนำโดยรถทัวร์คันนี้ค่ะ
ทัวร์ลง ทัวร์ลงหน้าบ้านลุงพล
ค่ะ ทัวร์ลงนักศึกษาค่ะ
ทัวร์ลงนักศึกษาทัวร์ลงนะ
จ้ะ
ทัวร์นักศึกษามาลง
จ้ะ
ทัวร์ทัวร์ลงนัก
<laughs> ทัวร์ลงนักศึกษา ทัวร์นักศึกษามาลงค่ะ อะไรคะ เนื้อปิ้งค่ะ <laughs> โอ้ยย่าหนิง
เฮ้ย
เข้าแค้ว <laughs> อ๋อแค้วบอดี เนาะป้าจำลอง นี่เลย จ้า
เฮ้ย
รองเท้าขาด อ๋อ รองเท้าสวยแต่หลุดเลยนี่
มันรุด
จะไปหาเข็มมาเย็บอยู่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะไปหาเข็มมาเย็บ
อุตส่าห์นอนซื้อ
จ้า
โอ้ใหญ่
จ้า ขาดตั้งแต่เมื่อ ติดตามหัวหน้าจำลองก่อน หัวหน้าจำลองพาถ่ายอะไรก็ต้องถ่ายกับหัวหน้าจำลอง เป็นลูกน้องหัวหน้าจำลองก่อน
แล้วขึ้นไปตรวจดูข้างในได้ไหม
<laughs>
สวัสดีค่ะ โชเฟอร์คือหล่อแท้เนาะ
สวัสดีค่ะ
อ่า
โอ้โชเฟอร์หล่อจริงๆ
เป็นตาอยากไปน้ำแท้
จ้า โชเฟอร์ทำไมไม่ลงคะ
ว่าจะไปกลับรถนะครับ
รู้ละ
ครับ
อ๋อ
ครับผม
เอากลับรถออกไปทางพี่ตี
อ๋อ
ครับจะไปเต่างอยครับ
กลับ อ๋อ
อ๋อ
ครับผม
ไปเที่ยวเต่างอยต่อ
ทรงสั้นบ่เนี่ย
จ้า สองค่ะ นวลค่ะ
รูแท้เนาะ
จ้า
ว้ารูดิ
อ่ารู้ ทัวร์สองชั้นค่ะ สุดยอด
เออไทยมันผมอาย
อายเฮ็ดหยัง เจ้ามานี่เจ้าบ่ต้องอายคันเจ้าอายแล้วเจ้าฮอดบ่ได้มา
<laughs>
อ่า
<laughs> อายทำไมคนรูปหล่อ
มามา อิหยัง
<laughs>
ป้าอิหยังอีลูกมานะแม่อีลูก
ไป ไปหัวหน้า นี่นะทัวร์
งามเฮ้ยเนาะเขาก็อยากถ่ายรูป
เนาะ ถ่ายคนรูปหล่อหน่อย ทัวร์กับเด็ก เด็กนักศึกษา สวัสดีจ้า <laughs> ยูทูบเบอร์ใหม่นะคะ <laughs> ยูทูบเบอร์หัดใหม่ กำลังอนุบาลค่ะ
มาสอนนะเด้อ
<laughs> จ้า <laughs> กลุ่มธนทัศนศึกษา เด็ก ประถมค่ะ พากันไปดูรถไมคโครแล้วเด็กๆ เที่ยวบ้านลุงพลแล้วก็พากันไปดูรถไมคโครเด็กๆสนุกมาก
เอาไปแล้ว ลูกชายมานำบอก
มาครับผมนั่งกินข้าวอยู่ครับ ครับกินข้าวก่อนหิวข้าวครับ
เป็นคนย่ำมาเลยเนาะ
เด็กๆร่าเริงมากวิ่งเล่นสนุกสนาน เด็กๆมาดูรถไมคโครแล้วค่ะ
ส้มโอสีชมพูจ้า ลูกละยี่สิบบาทลูก
นี่ ถ่ายรูปกับป้าแตนแล้วทีนี้ อ้าวพากันถ่ายรูปกับป้าแตนใหญ่เลย ถ่ายรูปกับป้าแตนใหญ่เลยเออ พากันถ่ายรูปกับป้าแตน ดีใจมากที่ได้ถ่ายรูปกับป้าแตนใช่ไหมน้องๆ ใช่ไหมน้องๆดีใจมากที่ถ่ายรูปกับป้าแตน ค่ะ เด็กดีใจกันใหญ่เลยค่ะ ไม่ผิดหวังมาแล้วเจอป้าแตน ไม่ผิดหวังเมื่อวานนี้ ป้าแตนเพิ่งกลับมาตอนเที่ยงถ้ามาเมื่อวานนี้ตอนเช้าก็คงไม่เจอค่ะ แต่นี่มาเจอ แสดงว่าเด็กก็ดีใจค่ะ เปลี่ยนกันถ่ายรูป ถ่ายกับป้าแตนกันใหญ่เลย ค่ะ ถ่ายรูปที่หน้าแม่ตะเคียนค่ะ เออ ทั้งครูทั้งเด็กนักศึกษา นักเรียน เด็กนักเรียน ดีใจ เปลี่ยนกันถ่ายรูป สนุกดีใจ คืนเพลง
เอาวันนี้นะครับผมได้โรงเรียนมาที่ วันนี้เด็กบอกว่าถ้าไม่เจอลุงพลนี่คือจะไม่กลับไม่งั้นเราก็จะเป็นความผิดของผอไปนะฮะตอนนี้ก็เด็กๆก็กำลังอยู่ที่กับป้าแตนนะฮะประกันตื่นเต้นมากครับมาเจอตัวจริงเสียงจริงวันนี้ครับโอเคครับตามผมมาครับ ได้แล้ว ได้แล้ว เอาถ่ายกับป้าไปก่อนก็ได้ลูก
ซื้อเสื้อผ้าขาวม้ากระโปรงสวยๆนะคุณครูอาจารย์ค่ะ เอายาวเอากดตัวเลย ใช่แล้วกดตัวเลย เอาพี่บอกบอกดิรอสิพอแค่นี้นะคลิป คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้ติดตามใหม่ ติดถ้ารอติดตามคลิปต่อไปนะคะ จ้า
หืม ก็วางติ